ก็จะมีเรื่องของการดำเนินการที่ค่อนข้างหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องของสิทธิ์ต่างๆเนี่ยพอยื่นเอกสารแล้วการทำงานของเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐหรือที่ว่าการอำเภอเองเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยแค่ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันเท่านั้นเองเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับในส่วนที่ดีก็ต้องยกเครดิตให้นะครับเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่ก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เป็นเพียงส่วนน้อยที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคเหนือเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดประชุมเตรียมความพร้อมเชียงใหม่นครหลวงล้านนาสู่มรดกโลก
ครับ
ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อมและหารือรายละเอียดการนำเสนออนุสรณ์สถานภูมิทัศน์และวัฒนธรรม 730 ปีจังหวัดเชียงใหม่นครหลวงแห่งอาณาจักรล้านนาสู่การเป็นเมืองมรดกโลกโดยมีตัวแทนจากองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษาพระสงฆ์เจ้านายฝ่ายเหนือรวมถึงเครือข่ายชุมชนเข้าร่วมประชุม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อชี้แจงความคืบหน้าของโครงการโดยมีผู้เกี่ยวข้องร่วมรับฟังข้อมูลจากสมาคม Ecomos ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในการที่จัดทำเอกสารนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิทัศน์ต่างๆของเมืองเชียงใหม่ สาระสำคัญของการประชุมก็คือการเตรียมความพร้อมครับเพื่อรองรับการตรวจประเมินจากผู้เชี่ยวชาญของสภาการโบราณสถานระหว่างประเทศ ซึ่งจะมีการเข้ามาตรวจสอบแหล่งอนุสรณ์สถานและภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมในพื้นที่จริงเพื่อให้การดำเนินการนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการผลักดันให้เชียงใหม่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในอนาคตครับไปฟังเสียงของนายกอบจ.เชียงใหม่ครับ
มาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ได้รับทราบว่าตอนนี้การทำงานของเรานะครับของจังหวัดเชียงใหม่และคณะทำงานทำคืบหน้าถึงขั้นที่ว่าเอกสารต่างๆไปถึงที่ ปารีสนะครับที่ยูเนสโกเรียบร้อยแล้วนะครับคือตอนนี้นะคือเป็นเรื่องที่ว่า ทุกคนต้องมาช่วยกันนะครับและเรื่องนี้นี่คือผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของคนเชียงใหม่นะครับ
เรื่อง